จังหวัดนครสวรรค์ค่ะสถานการณ์น้ำเก็บน้ำคลองโพอำเภอแม่เปิลขณะนี้ล้นสปินเวย์ขึ้นมาแล้วค่ะเตือนประชาชนในพื้นที่อยู่ติดกับคลองโพเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดค่ะ ที่จังหวัดนครสวรรค์จากสถานการณ์ที่มีฝนตกต่อเนื่องในอำเภอแม่เปิลจังหวัดนครสวรรค์ส่งผลให้ปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำคลองโพเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆค่ะโดยอ่างเก็บน้ำนี้สามารถจุน้ำได้ แปดสิบสอง ล้านลูกบาศก์เมตรแต่ปัจจุบันน้ำเต็มความจุของอ่างแล้วค่ะไหลข้ามสปินเวย์เป็นที่เรียบร้อยซึ่งการไหลล้นสปินเวย์จะส่งผลให้พื้นที่แม่เปิลจำนวนสามหมู่บ้านที่อยู่ด้านล่างได้แก่อำเภอชุมตาบงแล้วก็อำเภอลาดยาวด้วยนะก็จะได้รับผลกระทบด้วยค่ะ
ครับซึ่งทางด้านคุณภัทรพลผัดดวงธรรมนะครับนายอำเภอแม่เปิลเนี่ยได้ให้ข้อมูลว่าอำเภอแม่เปิลเองดำเนินการแจ้งผู้ใหญ่บ้านประสานงานกับผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นกับกลุ่มผู้ใช้น้ำที่มีพื้นที่ติดอยู่กับคลองโพนะครับให้ประกาศแจ้งเตือนให้กับประชาชนรับทราบเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดโดยอาจจะมีผลกระทบกับพืชไร่พืชสวนบางส่วนนะครับ ดังนั้นเนี่ยการตั้งรับหรือว่าฟังข้อมูลข่าวสารจากทางราชการว่ามีการประกาศในพื้นที่มีการระบายน้ำขนาดนี้แล้วแต่ดูจากลักษณะแล้วเนี่ยต้องติดตามอย่างใกล้ชิดลองไปฟังเสียงท่านนายอำเภอแม่เปิลดูครับ
นะครับซึ่ง รับน้ำจากเทือกเขาต่างๆเนี่ยนะครับก็ล้นมานะครับซึ่งในการเปิดประตูระบายน้ำนะครับหรือว่าแม้กระทั่งเรื่องของการน้ำล้นสปริงเวย์นะครับเราได้มีการประสานงานกันนะครับกับกลุ่มผู้ใช้น้ำนะครับเพื่อประกาศแจ้งเตือนให้ราษฎรได้รับทราบอ่างเก็บน้ำคลองโพลงไปนะครับในส่วนของแม่เปิลเนี่ยก็ไม่มี บ้านเรือนของราษฎรนะครับที่อยู่ใกล้กับ กับ กับคลองโพนะครับก็ไม่ได้รับผลกระทบในเรื่องของตรงนั้นนะครับก็จะมีพืชผลในส่วนของราษฎรบางส่วนนะครับที่ได้รับผลกระทบนะครับซึ่งภายหลังจากน้ำลดระดับหรืออะไรลงแล้วนะครับก็จะมีการเข้าไปสำรวจความเสียหายแล้วก็พิจารณาให้การช่วยเหลือตามระเบียบกฎเกณฑ์ ของทางราชการต่อไปนะครับในส่วนของนะครับก็ขอนำเรียนนะครับแจ้งเตือนถึง ประชาชนนะครับที่อยู่พื้นที่ลุ่มน้ำนะครับว่าก็สถานเรื่องของสถานการณ์น้ำนะครับเราก็มีการเฝ้าระวังนะครับตรวจสอบดูกันเป็นระยะอยู่แล้วนะครับหากมีความคืบหน้าหรือประการใดนะครับก็จะมีการแจ้งเตือนให้ทราบล่วงหน้านะครับผม
ครับนั่นคือเสียงของท่านนายอำเภอแม่เปิลนะครับสำหรับการประชาสัมพันธ์ข่าวสารให้กับพี่น้องประชาชนในคราวนี้เองเรื่องของบ้านเรือนไม่น่าวิตกกังวลสักเท่าไหร่นักแต่พื้นที่ทางการเกษตรต้องมีการตั้งรับและหลังจากที่น้ำลดลงแล้วเนี่ยก็จะมีมาตรการเยียวยาทดลองจ่ายในส่วนของพื้นที่เสียหายของพี่น้องเกษตรกร
ค่ะ ยังไงก็ตามค่ะติดตามสถานการณ์จากทางส่วนราชการอย่างใกล้ชิดค่ะ